เมือแม่ เมือแม่ <laughs> เมือแม่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง เปิดมาแบบมาไล่เขาเมือแม่เมือแม่ ตั้งแต่เฮือนเขา
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่มาแต่เฮือนแม่น้องเดือนพี่น้อง มาแวะ
สบายดีสู่ทุกคน
เฮือนน้องสาวพี่น้อง เป็นจั่งใดใหญ่ซะได้ท้องนะ ใส่เบิ่งหา
ได้กินอยู่บ่
ยาว ใส่ท้องนะเบิ่งหา
ได้กินอยู่บ่
ใส่
ใส่
เห็นแล้ว เออ สวดพะโวเลยบัดนี้ จักเดือนแหละ ฮะ
3 เดือนปลาย
3 เดือนปลาย เอามันได้แผดเด้อ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ให้ลุงพุดเฮ็ดซะก่อนได้แผด
เฮ็ดบ่เป็นนะ มึงก็ต่อ ต่อ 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 ของมึงหั่นนะ
ให้ลุงพุดเอาซะก่อนแผดนะ
เอาในใด เมียเป็นหมัน ขนาดว่า 3-4 เดือน ประจำเดือนบ่มา มันยังบ่มี สิเอาส่ำใดบัดนี้
โอ้ย มันบ่ทันมาเนาะ กินยาคุมเรือลายมันก็
ถ้ามันมาแล้วมันมาเลย
มันคือแดงๆ เนาะ
จักโลนี่นะ ปลานี่นะ
3 โล 6
ปลา
3 โล 6 ปลา
ไผแน่สิเอานั่น
มีแต่ข่อยกับ
แม่น้องเท
ไปนอน
อย่าคือปลา อย่าคือปลาบึกเนาะสูเนาะ เนาะ อย่าคือปลาบึก ปากมันน่ะ
แล้วยังมาเสียบคักแท้อันนี้
เงี่ยงมันน่ะ
เสียบถอดบ่ได้
ตัด
มึงไปคลองสมคืนนี่นะ
พอได้ ได้ถือเบ็ดถือเพ
ตัดกระสอบซะบ่ได้
เบ็ดเราบ่หัก ผมว่าอันนี้บักใหญ่ๆ นะ
เบ็ดใหญ่
บ่หัก
เด้อ มันปักเด้อนะ มันปักตาอันโซ่ผู้ได้หะ
แม่นอีหลีแหละ
อีหลีได๋
เรื่องไข่มันจะต้องแนมมาก
มัน
ไขมันล้วน
มื้อนี้นะครึ้ม บรรยากาศครึ้มพี่น้อง มีลมโชยๆ
เลือดมันยังคือเลือดคน
สู กูเห็นหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แม่เฒ่า แกงหน่อไม้เอิ้นหน่อยเด้อ ได้อยู่หม้อหนึ่งพี่น้อง ได้อยู่หม้อหนึ่ง
มีหยังก็ลุงแหล่แล้วก่อน
เขาตันห้องน้อยมันก็อยู่ไรยาไรแหละ
ปู่สว่าได้ปลาคองมาให้อันลูกไผ่กับลูกชายขายพี่น้อง แบ่งขาย มื้อนั้นเฮาซื้อซอยเพิ่นก็โลหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอามื้อนี้ ปลาเลือดมันคือดำแท้น่ะ
จัก
มันเอามันไหลบ่ บ่เลย ไปเลย
บ่ได้เด้ลุงแหล่
บ่
ได้
บ่ได้บัดนี้
พอบักแท็กมันเข้ามาแล้วใส่ก่อนแหละ
เอาข้างนี้ออกได้ บ่ได้ข้างนั้น
เข้ามายังเนาะ ไปยังเนาะ คือจังใดเนาะ โอ้ พี่น้อง แนมออกจากเฮือนสว่าอันนั้นคือเฮือนเฮาเนาะพี่น้อง เสิงกันเลยพี่น้องจ้า เปิดครึ้ม
โควิดก็ได้
ลงเด็ดหน้า
ข่อยสิไปทางใดคือแต่งโตงามแท้นี่ หน้าขาวเปิ้นเวินอยู่ หึ บ่ เป็นตาอยู่แต่ว่าเดือน 5 เดือน 6 นี่
บ่ได้ไปทางใด
<coughs> เอฟซีแห่งย่องอยู่ โอ้ย ยายหมีน่ะสวยนะ ว่าซั่น
โอ้ย คนไม่รู้
<coughs> โอ้ย ธรรมดานะเฮ้ย อ้าว
ขาหนาว โอ้ย สวยก็สวยดอก สวยจกขี้ดินตกขี้ตม อันนั้น ขึ้นแล้วก็ไปเยี่ยงเขียด ทำงานไปแหย่ไข่มดแดงได้
มันออกอยู่ติลมๆ น่ะ
น่ะ กูหมกกันได้แปด
เออ
ชุบแล้ว
หมกเสียไข่มดแดง
บ่แม่
ยังบ่ได้เฮือนซ่านดอกพี่น้องเอ้ย
ก็สิงาม
ไปหันแวนี่อยู่
สบายดีเวทขอพักน้ำ
น่ะ มันต้นกล้วยเขาปลูกน่ะจะเป็นงาม มันเอางามปลูกนั่น โอ้ย เป็นน้ำดินคือว่าหั่นแหละ เออ พอแท็กมันเข้ามาเอาเต็นท์ให้เขาแหละ หันได้นะ รถจอดได้น่ะ เฮือนครัวนะ ฮะ เสี่ยวไส
เดี๋ยวที่ 12 มากินข้าวปุ้นเด้อ มึงสั่งหน่อไม้ไว้ให้กูเด้อโลหนึ่ง
เสียงอีแหละบ่น่ะ เสียงแม่บักแผดพี่น้อง
เจ้สายแดกนะเด้อ มากินข้าวปุ้น
โอ้ เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เฮากดฮอดบ่ได้ เฮ้ย กูบ่ไปกิน มึงก็ห่อส่งมาให้กูก็บ่ได้บ่เฮ้ยแหละ <laughs> นี่มันด่าหัว วันที่ 12 เออ บุญนาหอคำมันมีหยังเทน
บ่ได้มีหยัง
บ่มีหยังเนาะ
ผูกแขนงัว เลี้ยงงัวอีก
วันที่ 12 เนี่ยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผูกแขนนั่น
ลูกไผ่
อีปุกลุก แม่มันออกตะไคร้ กูซื้อให้มันอีปุกลุก
ป้านี่จังสิผูกบ่
เออ
เขาถามแม่เขาลงมา
เขาถามแม่เขาอยู่เหนือ เขาเฮ็ดเวียกสวนมัน
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
อะไร มีบักม่วงโลเซยบ่น่ะ บักม่วงโลบ่แม่เฒ่า ไอ้ต้นน่ะ สามหมากน่ะ ป้า หลักมีบักม่วงเทน เฮาบ่ฮู้ซื่อๆ เทน 20 กว่าหมากพู้น <coughs> ออกมาจากบ้านนะพี่น้อง ออกมาจากบ้านขึ้นปากซ่องเนาะ ไปซื้อสีทาเฮือน สีทาภายในพี่น้อง สีทาห้องนอน อิหยังนะ เก็บมาถิ่มนะ อุ้ย ปองเบียร์เก็บมาสิเอาไปไว้แลกขนม เบิด 2,850 บาทพี่น้องจ้า อิหยังเกาะอันนี้ 50 บาท อิหยังเขาเอิ้นหยังเฮ้ยนี่ แนวทามันนี่ ลูกกลิ้ง สามสีพี่น้อง สีขาว แล้วก็สีทะเล ทาภายในเนาะพี่น้องเนาะ ขายบ่คือเก่าบ่
อ่านเบิ่ง 100 บาท
น่า ครึ้มน้อยเดียวขี้มูกมันย้อยบัดนี้ ลูกชายก็เฮ็ดเวียกถ่าพ่อพี่น้อง พ่อขึ้นซื้อสีกับแม่ หึ อิหยัง ช่างมาครบอยู่บ่มื้อนี้
อันนี้มันนะ ใช่แบบมีบ่ อยู่เฮือนบ่มี
อิหยัง ผัวหรือเมียมัน เมียมัน
ผัวมัน
ผัวมัน
บ่มีผัว
ผู้ไปถามพ่อของผู้ ตัวพ่อมึงเอาไว้อยู่ อัปเดตอีกมื้อนี้พี่น้องจ้า มาถึงขั้นไหนแล้ว โอ้ย สิให้ลูกชายทาสีพี่น้อง ทาสีขาวแล้วก็ทาสีทะเลใส่ กินข้าวกับหยังลุงเช้านี่ บ่ลุง กินข้าวกับหยังเช้านี่ เออ โอ้ ต้มไก่พุ้นนะ
ต้มไข่ บ่แม่นต้มไก่
ที่โท ลุงกลม ได้หยังมากินน่ะ <laughs> บอก โอ้ ไปอยู่ในไสน่ะ คือได้ยินว่าเสี่ยวว่าไปส่งซองว่าซั่น เจ้าว่าเสี่ยวสิได้ซี้นมาให้กินบ่จักว่าซั่น นั่น
กินแต่ผู้เดียวละมา
กินแต่ผู้เดียวละมา <laughs> ตัดมันถืกเด้อ หันเหล็กนะ โอ้ มื้อนี้สิเก็บภาพรวมๆ มาแต่บ้านพี่น้อง ไปปากซองมา ไปซื้อสีก็สิมาเฮ็ดกินสู่ช่างพี่น้อง ขึ้นเฮือนแม่ใหญ่เขียว ไปจ่ายค่าหนี้อันช่างไปเอาอันอีช่างวานนี่พี่น้อง แล้วก็ขอบักหุ่งเพิ่นลงมาพี่น้อง ได้บักหุ่งเหิม กับซื้อปลาทูอยู่เฮือนฮ้านบ่าวบอยพี่น้อง สองถุง 100 เสียงหมากกะดิ่งงัวบ่ลอย บ่ลอยแม่ ชึบ ปลาทูฮ้านบ่าวบอยพี่น้อง เออ บ่ไปก็อย่าให้มันเข้ามาเดิ่น วันนี้จะตำบักหุ่งเหิม ซื้อข้าวปุ้นสองถุงพี่น้อง แซ่บเลย บักหุ่งแม่บักเต้ในตู้เย็นน่ะ ลักเอามา ยายเขียวว่าเอาไปโลดว่าซั่น มันเละเลยพี่น้อง มากินแล้วมันอันนั้นเลย เหิมคักเลย จนบวมแล้วนี่พี่ เห็นบ่พี่น้องนะ แต่ว่าหวานๆ ซั่วไก่นะเมื่อคืน ลาบเทาบ้านสีเขียวแบ่งให้เมื่อคืน แม่ของเทนแบ่งให้ พ่อเพิ่นกิน เฮาน่ะซดอยู่พี่น้อง ย้านพิษกระเพาะเลยบ่ได้กินหลาย สวัสดีพี่น้อง เราเก็บภาพบรรยากาศรวมๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่มื้อนี้บ่มีแดด มันอ้าวพี่น้อง ออกฮ้อน
ตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นยุบ
เพื่อเฮ็ดกินให้ช่างแล้ว สิหนีต้นงานแล้วแหละ แม่ครัวก็ได้ให้ช่างเฮ็ดกินเอง เมื่อยแล้ว บ่ไหว จนเหื่อแตก
สบายดีพี่น้อง
ซั่วไก่แต่ค่ำวานนี่ ทอดปลาทู หมกเขียดอันแม่ใหญ่หมี มื้อนี้บ่ได้ตำใส่เด้อพี่น้อง ยุบ กินกับ ใบบักเทียม
ไปปลูก
จักแม่ใหญ่เขียวเอาให้
ไม่ยัง
ใบบักเทียม ไปขอบักหุ่งนำลาว
เด้อลุงกลม
ตำบักหุ่งสิคายเครื่องมาแล้ว เพราะว่ามันบ่แซ่บเด้อ
อันนี้ซั่วไก่บ่เนี่ย
ซั่วไก่เมื่อคืนนี่ จนเดิกแล้วจั่งได้ซั่วแล้ว
จับไก่
โอ้ย มื้ออื่นก่อนเฮ้ยเอ้ย แล้วเบิ่งฮอดยามสิกินจั่งมาให้ดังไฟข้างหม้อ ข้อยบ่เฮ็ด มื้อใหม่จั่งกิน มันบ่แล้วมื้อนี้ดอกงานนะ
คันเฮ็ดผ้ามันเมื่อย
เออ
เอาพุดมาจากปากซองเลย
เฮาซื้อตลาดเช้านี่
มาแต่นาบ่
ใช้ช่างเพิ่นมัน
อำปดในเฮ้ยในหัวน่ะ
เดี๋ยวบอกกันอยู่เพื่อนหมดแล้ว เอาก็ไปถือมาเลย
มาเด้อลุงช่างเอ้ย
ไปถือบ่
นี่
เป็นหยัง ข้าวในเหล้าลายอยู่เนาะ เบิดก็
ข้าวอยู่เทิงก็ยังสวดติ๊บผู้นำเด็กน้อยกินนะ ซอยน้องกินอยู่เทิง โอ้โห นึ่งข้าวหลายอยู่
มา
ยังหลายบ่กลุ่มเขาเจ้า
กินถ่า
กินถ่า ใครกูถ่ากิน
เพิ่นได้ย่อมา มันนั่งเบิ่งบ่ได้
ยังสองแผ่น ซั่วไก่ยังคือหมุนแท้
ใส่แล้วเลยบ่
ข่อยแล้ว ย่านพอกแท้ขี้โลก็เลยเฮ็ดตอนน้อย <laughs> ก็บ่เฮ็ดตอนใหญ่จักเทื่อได้ซั่วไก่
ลาบไก่
มันก็เลยกลายเป็นลาบซะ
มีสองแผ่นนะ เจ้าเขาเจ้าก็ลงมา
ไป
เตี้ย ไป
ยังช่างจักคน สองบ่ ยังช่างสองคน
ยังสาม
สามบ่ ไผ ลุงปันบ่อยู่
ลุงปันเมียมานำเมือ
ล่าสุดเมียมานำช่างพี่น้อง เด้อ จกใส่พาไปให้ลุงกลมหน่อยเฮ้ย
นะ นี่กินเลย
เอาพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมจ้า สบายดี
หมูป่า